ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างสูงเลยนะคะ ในการซื้อที่ที่เราซื้อและเราก็ทิ้งร้างไว้หลายสิบปีค่ะ หลักเขตหรือจุดต่างๆนั้นก็ไม่ทราบว่าอยู่บริเวณไหน เมื่อเราอยากจะทราบเราก็ต้องมาตรวจสอบ
เดิมตรงนี้
เมื่อตรวจสอบบางครั้งปัญหามันจะต้องเกิดขึ้นอยู่เสมอเลย
วัดข้างก่อน แล้วนี่ก็ขึ้นมา
อย่างเช่น
ขึ้นมาอีกประมาณ
วันนี้ก็เช่นกันนะคะ หลังจากเรารางวัดมาแล้ว
น่าจะเกินสามสิบเซนนิด
มันก็ยังไม่ชัดเจน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆ ที่นี่ค่ะ ก็คือที่เดิมเมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วคุณครูมาทำ คลิปนำเสนอเกี่ยวกับการรางวัดที่ดินที่คุณครูไม่ทราบว่าอยู่จุดไหนนะคะ ซื้อมาปีสองศูนย์ตอนนี้หกแปดนะสี่สิบแปดปีนะคะ เราก็เพิ่งจะมารู้ชัดเจนว่าที่ดินบริเวณนี้หลักเขตหรือหมุดของคุณครูอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ก็ใช้เวลาวัดเป็นวันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่วันนี้คุณครูก็มาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ ก็มาให้ชัดเจนอีกค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ผิดพลาดนิดหน่อย ทางเจ้าหน้าที่รังวัดก็เลยขอมาตรวจสอบใหม่ค่ะ ตอนนี้เขาก็เลยมาดูแลจัดการ ซึ่งก็ไม่มีความเสียหายอะไรนะคะ
อันนั้นก็จะ
เอ่อ เพราะว่าไอ้ไอ้จุดต่างๆที่
น่าจะ เกิน เมตรนะคะ
ปรับใหม่นั้น มันก็ต้องปรับทุกจุดเพราะฉะนั้นจุดที่
ด้านหน้าเนี่ย ก็ประมาณเมตรเศษนะคะที่ถอยหลัง
ของคุณครู ก็ประมาณรู้สึกว่าจะ
มานะคะเดิมจะล้ำหน้าไปประมาณ
เอ่อ เข้าไปหน่อยนึง เข้า เข้าไปทางถนนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตา อ่า ที่แปลงต่างๆก็ต้องขยับกันไปตามผัง ถามเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ ว่า <laughs> การขยับต่างๆนั้นน่ะ พื้นที่คุณครูเสียไหม เขาบอกว่าไม่เสียค่ะ ตามรูป ของโฉนดเท่าใดก็เท่านั้น ตอนนี้คุณครูก็เลยถือโอกาสมา อ่า นำเสนออีกรอบหนึ่งนะคะ ไหนๆก็มาแล้ว ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้รับชมรับทราบว่าการแก้ปัญหา นั้นมันเกิดขึ้นจากอะไรนั้นเราก็จะได้รู้กันนะคะ เพราะอะไรถึงมีการปรับเปลี่ยนใหม่ เดิมตรงนี้ที่วัดคลังกอด แล้วนี่ก็ขึ้นมา ขึ้นมาอีกประมาณน่าจะเกินสามสิบเซนนิดหน่อย ตอนนี้เขาก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะ ของคุณครูด้านหน้าสามต้นเนี่ยเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็จะต่อไปของพี่ชายนะคะ ก็จะเว้นระยะท่อน้ำหนึ่งเมตร แล้วก็เป็นของพี่ชาย แล้วก็ยาวไปอีกนะคะ ยาวไปก็เท่ากับของคุณครูนะคะ พอด้านหน้าเสร็จ เดี๋ยวก็คงจะต้องไปวัดด้านหลังค่ะ แนวลึก อันนี้แนวกว้าง อันนี้ครูเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ พื้นที่เนี่ย <laughs> ก็ ทำอะไรไม่เคยจบครั้งเดียวเลยนะคะ ไม่ทราบว่าดวงเป็นอะไร จะต้องมีการแก้ไขตลอด แต่ไม่ใช่หมายความว่าแก้แล้ว เอ่อ เสียประโยชน์นะคะ ก็ยังทรงประโยชน์เหมือนเดิมค่ะ เจ้าหน้าที่ก็สงสารนะคะ วันนี้เจ้าหน้าที่เขามา สิบเอ็ดนาฬิกาครึ่ง ซึ่งควบตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว เขายังไม่ได้ทานอาหารเลยนะคะ คุณครูก็ไม่ไม่ได้เตรียมอะไรมาดูแลเขาหรอก ด้านหลังอยู่ตรงนู้นนะคะ อาจจะต้องขยับลงไปอีกนะคะ เพราะว่าดูจาก เอ่อ เสาตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นระหว่างของ ของญาตินะคะ เขาถอยหลังมาประมาณสัก เกือบเกือบสี่สิบเซน เพราะฉะนั้นของคุณครู เสาต้นนั้นก็คงจะต้องถอยลงไปอีกเช่นกันนะคะ ใต้หนึ่งเซน ออกหนึ่งเซนโอ้โห
อ่ะได้แล้วได้แล้วอ่ะ โอเคครับ
อืม
ฝั่งครบก่อนนะ
ส่วนด้านกลางต้องขึ้นค่ะ ขึ้นประมาณ ประมาณ ประมาณ
ไม่ตาย
แทบจะเท่าเดิมเลยเนี่ยอืม
อะไรนะ
ออกสองเซนนี่
เลยแต่ช่างร้อนไปช่างก่อสร้างเลย บ้าน ให้ฝากให้ ถ้าเขาไม่มึงเข้ามาดูบอกเลยถ้าไม่ถางก็มาไม่ได้อะ
นิดเดียว นิดเดียว
มีการข้างหลังที่ ตะวันตก สี่เซน
ตรงนี้ต้นสุดท้ายด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ก็ด้านหน้าที่คุณครูทำคลิปครั้งแรกอะค่ะ ก็จะขึ้นไปเดินหน้าไป สามสิบ เซนนะคะ ด้านหลังก็ ก็ต้องเดินหน้าขึ้นไปอีกประมาณนั้นนะคะ สามสิบ ตอนนี้ก็
ตามตาม ตามตามเอา
ออกสองเซนพี่ เนี่ยได้
ขยับเดินหน้าขึ้นมา
พยพล
ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะ